สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นการทบทวนการคูณอีก แต่เป็นแบบฝึกหัดที่3แล้วนะคะทีนี้เวลามาคูณครูจะ ทบทวนการคูณ2ตัวเลยนะดูนะอันแรก 1,563 นะคะ คูณ41นะ1คูณ3ได้3 1คูณ6ได้6นะคะ1คูณ5ได้5 1คูณ1ได้1ใส่มาเลยทีนี้พอไปเป็น4ปุ๊บนะ ครูไม่ให้คูณใส่ตรงเนี้ยนะคะจริงๆคูณได้เลย แต่ครูต้องการความชัวร์เวลาที่นักเรียนทำข้อสอบนะคะ จะได้ไม่หลงหลักอีกนะคะครูย้ายออกมานี้เลย 1,563 นะคะ คูณ4ในที่นี้คือ40แบบนี้นะคะ4 3 12ใส่2ทด1ลืมหรือยัง4คูณ3ได้12ได้ยังไง ท่องสูตรคูณไม่เป็นไหนดู4สิ เห็นไหมคะ4แม่4นะสูตรคูณแม่4 4คูณ3ได้12นะ ครูใส่2ทด1นะต่อไป4คูณ6ใครดูไม่เป็น ดูสูตรคูณแม่4 4คูณ6ได้24 24บวก1เป็น25ใส่5ทด2 4 5นะคะ4คูณ5นะคะ4คูณ5ได้อะไรคะลูก20นะ20นะ20บวกกับทดอีก2เป็น22นะ ใส่2ทด2 4คูณ1เป็น4 4บวกอีก2เป็น6อ้าวได้แล้ว เอาคำตอบมาใส่ แล้วเอามาทำอะไรกันคะได้2ตัวแล้วเอามาบวกกันนะ บวกก่อนบวกตีเส้นซะก่อน นะได้3 8อันนี้5บวก5เป็น10ใส่0ทด1เป็น4เป็น6โอเคนะ เสร็จแล้ว นะคะอันนี้ มองไม่เห็น โอเคนะเสร็จแล้วนะข้อนี้อันนี้คูณ2ตัวก็มี2บรรทัดนะคะทบทวนอันนี้เป็นการทบทวน ต่อไป ข้อนี้ นักเรียนดูข้อนี้นะ ข้อนี้ เวลาทำนักเรียนพยายามมาเขียนมาด้านหลังนะคะ คูณ นะคะ341นะ 1คูณอะไรได้ตัวนั้น นะ1คูณ3ได้3นะ1คูณ6ได้6 1คูณ5ได้5 1คูณ1ได้1นี้ ต่อไป1563คูณ4นะคูณ4อ่ะ จริงๆแล้วมันก็มีอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมโจทย์เดียวกันไหมนักเรียนดูดิมีไหมมี นะมีนะ1563คูณ4นี่ไงนักเรียนเอามาใส่ได้เลย แต่จบหรือยัง จบหรือยังยัง ตัวเลข3เรายังไม่ได้คูณเอาออกมาเขียนคูณ3ในที่นี้คือ300นะ300นะ ใส่0ไป2ตัว3 3ได้9 3 6 18ใส่8ทด1 3 5 15 15บวกอีก1เป็น16ใส่6ทด1 3 1เป็น3บวก1เป็น4แบบนี้นักเรียนเอาคำตอบมาใส่ เราได้คำตอบแล้วเอามาใส่เลยค่ะ9 8พิมพ์ไปบอกคุณครูว่า4แล้วเราเรียนก็เอามาบวกกันนะคะเอามาบวกกันนะ
เสือน้อยมาเลี้ยงข้าวดีเด้อ ข้าวอยู่แสนที่เสา
บวกกันนะคะได้3 6บวก2เป็น8อันนี้5บวก5เป็น10บวก9เป็น19ใส่9ทด1นะ8บวก2เป็น10ตรงนี้2เป็น12ใส่2ทด1 6บวก6เป็น12ทด1เป็น13ใส่3ทด1 4บวก1เป็น5แค่นี้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ครูทบทวนการ คูณให้นักเรียนนะคะทบทวนการคูณให้นักเรียนนะ ทบทวนให้ข้อ1กับข้อ2นะนักเรียนก็ไปทำต่อเองนะคะไปทำต่อเองนะคะ สำหรับวันนี้ทีนี้นักเรียนดูอันนี้อีกหน่อยนิดนึงดูตัวนี้ ตัวนี้เพิ่มตัวหน้านะคะ โจทย์ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวนักเรียนเอ๊ะโจทย์ครูให้เหมือนกันไม่เหมือนกันนะดูดีๆนะโอเคถึงดูตัวนี้อันนี้ตำแหน่งนี้มากขึ้นก็ไม่เป็นไรเราดูที่ตัวคูณเท่านั้นนะคะมีทั้งหมด12ข้อ ทำวันพุธนะคะทำวันพุธหรือใครทำงานเสร็จแล้วก็จะทำต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ